ทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้ก็ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดชอบก็รีบเลย อยากให้รีบมาดูรถนะคะ สำหรับคันที่ส่งในวันนี้ลูกค้าก็อยู่ไกลมากเหมือนกันนะคะ ดูคลิปจบนะคะ ไม่ช้าเลย โทรมาแล้วก็หาวันว่างนะคะ แล้วก็ จนถึงวันนี้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อมาดูรถก่อนนะคะ นะ แล้วก็ได้ทำการจองแล้วก็หาฤกษ์ที่เหมาะสม วันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบ ก็จะเป็นฤกษ์ของคุณพ่อนะคะอ่ะ ขณะนี้นะคะเรากำลังจะขับรถขึ้น ไปส่งคุณพ่อสากลนะคะที่ ขอนแก่น ไปเลย นะคะ รถสีขาวรถจะขึ้น สไลด์ออนไปส่งแบบสวยๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่บ้านเห็นรีวิวของพลอยแล้วนะคะ สภาพคือชัดเจนทุกมุมนะคะ ตัดสินใจได้เลยจะขึ้นไปส่งให้แบบสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ นะ เดี๋ยวเรารอนะคะ เขากำลังจะขึ้นไป ฤกษ์จริงๆของคันนี้ก็คือวันที่สามวันศุกร์ที่ สามสิบ นะคะ เวลา เก้าโมงจนถึง สิบเอ็ดโมง อันนี้เป็นเวลาที่เป็น เป็นฤกษ์สะดวกของคุณพ่อนะคะ รถจะไปพร้อมแบบกับเล่มจริงนะคะ เพราะว่าคุณคันนี้นะคะ คุณพ่อสากลซื้อเป็นเงินสดนะคะ โอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมนะคะ มีกุญแจให้ครบ รถจะขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ริ้วรอยไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ นะ อ่าอันนี้เรากำลังเป็นขั้นตอนที่กำลังจะล็อกรถนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนของสไลด์ออน เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ อันเนี้ยที่พลอยไลฟ์ไม่ใช่อะไรนะคะ อยากรีวิวในเรื่องของการจัดส่งให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้สบายใจนะคะว่ารถเนี่ยเวลาเอาไปส่งให้อยู่จังหวัดแบบ อันเนี้ยคุณพ่ออยู่ขอนแก่นนะคะ คันนี้เจ้าของอยู่ขอนแก่น บอกเลยว่าอยู่ขอนแก่นไม่ไกลค่ะ กรุงเทพแค่ปากซอยเท่านั้น มาเลยชอบไม่ต้องลังเลมาดูของก่อน เพราะว่าที่นี่นะคะ ลองขับรถไม่ต้องโอนจองมาก่อน ดูรถไม่ต้องโอนจองมาก่อน มีใจคือมาเลยนะคะ และจะได้ทดลองทดสอบเขาให้เห็นแบบ กับตากับมือตัวเองนะคะ กับคันนี้ สวยมากๆเลยนะคะ รอรับรถได้เลยสำหรับคันนี้ คุณพ่อไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าพี่จะขับรถคันนี้ไปแบบอย่างดีเลยจ้ะ และก่อนที่รถจะไปนะคะ ไม่ได้เลยก็ขอบคุณคุณพ่อสากลแล้วก็คุณแม่มากๆที่ดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจนะคะ เอาคันนี้ไปนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ นะเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยและพี่ที่ขับเทรลเลอร์ก็ดูแลรถเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เขาก็อยู่บนท้ายแล้ว นะ ไปคันเดียวด้วยนะไม่ได้ไปหลายคันนะคะคันนี้ขึ้นสไลด์คันเดียวกำลังจะออกไปแล้วนะคะส่งมอบความสุขให้พ่อถึงที่แน่นอนนะคะรอรับรถเลยบ๊ายบาย
พี่ถากลนะครับ วันนี้มารับรถ Mitsubishi Pajero มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าการบริการก็ดีเยี่ยม
ครับ
ไว้ใจได้ ไว้ใจได้
<laughs> ไม่ได้
คุยกันนิดหน่อยก็ถูกคอแล้วเราไปดูรถก็โอเค
<laughs> อ๋อ
ก็ สภาพเยี่ยม
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจฮะถูกใจ
<laughs>
ถูกใจมากเลย
เวลาตรงไหมครับ
ตรงครับตรง
ตรงเป๊ะนะครับ
เวลาตรงเป๊ะส่งลูกค้าได้ตรงดีมากเลย
<laughs> โอเค
นะครับอ่า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ครับครับ